สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube Bigglive facebook.com/biglive บอกและเว็บไซต์ ITCOOLGANG นะครับ วันนี้เราจะมา ทดสอบมือถือรุ่นใหม่นอกสถานที่นะครับ กับมือถือรุ่นนี้ครับ Redmi Note 10 รุ่นล่าสุดนะครับยังไม่ใช่รุ่นโปรแต่ก็มีคุณสมบัติที่ดีใช้ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามือถือรุ่นนี้จะมีคุณสมบัติอย่างไรกันบ้างครับ
ภายในกล่องของ Mi Note 10 รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ก็จะมี 1 เคสนะครับ แล้วก็ผมไม่ได้เปิดข้างในใช่ไหมครับ คุณก็มาดูกันนี่พอเปิดปุ๊บนะครับ สิ่งที่จะตามมาก็คือว่าข้างในนี้ก็จะมีที่ชาร์จนะครับ แล้วก็เป็นแบบขั้วส้มด้วยนี่ขั้วส้มอย่างที่บอกครับกำลังของมันจะสูงพอสมควรนะครับ แล้วก็จะมีสาย USB ปกติมาให้เส้นหนึ่ง นะครับ ก็คือเส้นอย่างนี้นะฮะ หลายคนก็สงสัยว่าไอตัวนี้เป็น PD หรือเปล่านะครับ คำตอบก็คือไม่ใช่ครับ เพราะว่าอันนี้คืออะแดปเตอร์ของ Mi 11 นะครับ จะสังเกตว่ามันจะหนักกว่าเจ้าตัวนี้อยู่พอสมควรเลยนะครับ แล้วก็สายชาร์จจะเป็นแบบสีหัวสีส้มนะครับ เหมือนกันจะเป็นหัวแบบนี้นะครับ มันจะพับเก็บแบบค่อนข้างเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ที่เหลือนะครับก็จะเป็นพวกคู่มือแล้วก็เข็มจิ้มซิมที่อยู่ในซองนี้นะครับ นี่ผมจะเอามันออกมาให้คุณได้รับชมกันนะครับ แต่ว่า เนื่องจากอันนี้เป็น Product Sample นะครับ คู่มือก็เลยจะไม่มีให้นะครับ ก็จะมีแค่เข็มจิ้มซิมอันเดียวเท่านี้แหละครับ
เริ่มต้นกับดีไซน์กันก่อนนะครับ Redmi Note 10 ก็จะมาพร้อมกับจอ Super AMOLED นะครับ ขนาด 6.43 นิ้ว Full HD นะครับ และเป็น Super AMOLED ทำให้ สีสันนั้นแสดงผลได้ชัดเจน แล้วก็ความสว่างนั้นอยู่ที่ 450 นิตนะครับ ถัดมานะครับนั่นก็คือด้านข้างของตัวเครื่องนะครับ จะมีถาดใส่ซิมอยู่นะครับ
สำหรับถาดใส่ซิมของ Redmi Note 10 นะครับ ก็จะเป็นแบบ Triple Slot นะครับ ก็คือใส่ Nano SIM ได้ 2 ซิม พร้อมกับ Micro SD 1 ช่องนะครับ
ถัดมาคือฝั่งขวานะครับ มีระบบสแกนลายนิ้วมือ แล้วก็ปุ่มปรับระดับเสียงมาให้นะครับ จะอยู่ตรงตำแหน่งเยื้องๆด้านบนหน่อย แต่ว่าถ้าเป็นระบบสแกนนิ้วจะอยู่ตรงกลางพอดีครับ ส่วนด้านบนนะครับก็จะมีไมโครโฟนมาให้นะครับ พร้อมกับ IR Blaster แล้วก็ที่เป็น 3 ขีดนั่นคือลำโพงของตัวเครื่องนะครับ และแน่นอนว่าด้านล่างก็จะมีลำโพงหลักของตัวเครื่องเช่นเดียวกัน พร้อมกับ USB Type C แล้วก็ช่องเสียบหูฟังพร้อมและก็ไมโครโฟนตัวหลักมาให้ด้วยครับ มาถึงด้านหลังกันบ้างครับ ด้านหลังของตัว Redmi Note 10 ก็จะเป็นแบบ gloss นะครับ ผิวสัมผัสมันนะครับ แล้วก็จะมีโลโก้ Redmi ที่อยู่ข้างล่าง พร้อมกับด้านบนก็จะเป็นกล้องทั้งหมด 4 ตัวด้วยกันพร้อมกับ LED flash นะครับ ในภาพรวมแล้วดีไซน์ของตัวเครื่องถือว่าจับได้ถนัดมือและมีขนาดที่ใหญ่กำลังดีใช้ได้นะครับสำหรับคนที่ต้องการใช้งานมือถือที่ไม่ได้ใหญ่เกินไปนัก นี่คือมือถือตัวหนึ่งที่เรียกได้ว่าน้ำหนักเบาแล้วก็ยังให้ขอบที่จับได้ถนัดมืออยู่ครับ
สำหรับฟีเจอร์ของ Redmi Note 10 นะครับ ก็เริ่มจากระบบความปลอดภัยก่อนนะครับ โดยระบบความปลอดภัยนั้นเป็นทั้งระบบสแกนนิ้ว แล้วก็สแกนใบหน้านะครับ มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการก็คือ MIUI เวอร์ชัน12 นะครับ ระบบปฏิบัติการหลักก็คือ Android เวอร์ชัน11 นั่นเอง ก็ยังสามารถที่จะใช้งานได้ง่าย แล้วก็มี notification ที่บอกได้ค่อนข้างครบนะครับ แล้วก็ยังมีเกี่ยวกับเรื่องของข่าวสารที่ปัดด้าน ซ้ายมือสุดนะครับ ส่วนในเครื่องมือต่างๆ ก็ยังคงมีมาให้ครบไม่ว่าจะเป็นเครื่องคิดเลขนะครับ ที่เรียกว่า หาได้แม้กระทั่งการคำนวณสินเชื่อ แล้วก็เรื่องของตัวที่เป็นบันทึกหน้าจอ มีรีโมท และอื่นๆอีกมากมาย ทั้งแชร์มีทั้งพวกนี้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของสแกน QR code แล้วก็แอปพลิเคชันของทาง Google ก็มีมาให้เช่นเดียวกัน ก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็ม นอกจากนี้นะครับในส่วนของ แอปพลิเคชันบางอย่างนะครับ คุณสามารถให้มันแบ่งเป็น 2 หน้าจอได้แบบนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าคุณไม่ต้องการให้แบ่งเป็น 2 หน้าจอนะครับ คุณก็แค่ปัดมันขึ้นไป แล้วก็มีอีกบางตัวเช่นอันนี้ครับ เราสามารถที่จะเปิดนะครับ แล้วก็ ใช้เป็น floating ก็คือหน้าจอลอยแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ โดยประมาณนี้ แล้วก็ถ้าสมมติเราไม่เอา มันก็มี 2 วิธีครับ คือ พยายามลากให้มันหายไป หรือ ใช้วิธีการขยายนะครับ อันนี้คือส่วนบนเนี่ยจะเป็นส่วนล่างนะครับ แล้วก็ขยายจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ จะเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็จะมีส่วนของการตั้งค่านะครับ ที่เราสามารถเข้าไปตั้งค่าได้ โดยส่วนแรกจะเป็นในเรื่องของ การอัปเดต แล้วก็สถานะความปลอดภัยไอ้สองจะเป็นการเชื่อมต่อ การเชื่อมต่อมือถือตัวนี้รองรับทั้งบลูทูธนะครับ แล้วก็ ตัวของการต่อ Wi-Fi แบบ 802.11ac นะครับ แล้วก็ยังมีในเรื่องของโหมดแสดงผลหน้าจอ แล้วก็ เปิดเป็น Reading Mode ได้ ในส่วนของ Lock Screen พวกนี้ก็ยังสามารถที่จะตั้งค่าต่างๆได้นะครับ รวมถึง การตั้งค่าปุ่มนะครับ ปุ่มต่างๆ นั้นก็ยังสามารถที่จะ กดเข้ามาในส่วนของนำทางได้นะครับ การนำทางนั้นก็ยังสามารถที่จะปรับเปลี่ยนในรูปแบบต่างๆ ได้ค่อนข้างเยอะนะฮะ เนี่ยครับก็เราก็ให้เข้าไปดูกับคร่าวๆนะครับเนี่ยครับมันก็จะเป็นการนำทางแบบนี้คือปุ่มแล้วก็ภาพเสมือนนะครับแล้วแต่จะเลือก นอกจากนี้นะครับก็ยังมีเรื่องของ ประสิทธิภาพแบตเตอรี่เดี๋ยวเราค่อยว่ากันในส่วนนี้นะครับว่ามันเป็นอย่างไร แล้วก็ยังมี ระบบควบคุมคุณลักษณะพิเศษการเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันของ Xiaomi แล้วก็อื่นๆมากมายนะครับ ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างครบเครื่องเลยนะครับสำหรับ Redmi Note 10 ตัวนี้ครับ
สำหรับกล้องของ Redmi Note 10 นะครับ ก็จะมีให้ทั้งหมด 4 ตัวเช่นเคยนะครับ โดยกล้องหลักจะมีความละเอียดอยู่ที่ 48 ล้านพิกเซล กล้องที่ 2 Ultra Wide 8 ล้านพิกเซล กล้องที่ 3 Macro Lens 2 ล้านพิกเซล และเลนส์ละลายหลังใน Depth Sensor นะครับ 2 ล้านพิกเซล พร้อมกับมีคำว่า Ultra Premium ด้วยนะครับ และมี LED Flash มาให้
สำหรับโหมดกล้องของ Redmi Note 10 นะครับ ก็จะมีโหมดดังนี้นะครับ เริ่มจากโหมดซ้ายสุดก็คือโหมด Pro ที่สามารถปรับในเรื่องของวิดีโอได้นะครับ แล้วก็ยังมีปรับเรื่องของ 48 ล้านพิกเซล ต่อมาก็คือเรื่องของวิดีโอนะครับ เราสามารถที่จะใช้ซูมได้สูงสุดถึง 6 เท่าโดยใช้เลนส์ระยะ 1 นะครับ แต่ถ้าสมมติเป็นระยะ Ultra Wide นั้นจะเป็นซูม 2 เท่า ตัวของภาพนิ่งนะครับ ก็จะมีโหมด AI แล้วก็ตัวของ HDR มาให้นะครับ แล้วสามารถที่จะเสกตัวของเฟรมที่เป็นรูปเล่นพิเศษอย่างเช่นตัวนี้ครับ กดรูปดาวนะครับ มันก็จะขึ้นฟิลเตอร์แล้วก็ความฟุ้งฟิ้งมาให้นะครับ
ต่อมาภาพบุคคลนะครับ เราก็สามารถที่จะปรับเรื่องของความละลายหลังได้นะฮะ แล้วก็ยังสามารถที่จะใช้กับกล้องหน้าได้ด้วย แล้วก็มี AI พร้อมกับโหมดอื่นๆที่ ประเภทที่คุณได้ใช้บ่อยนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการถ่ายวิดีโอพาโนรามา การเคลื่อนไหวเร็วหรือ Time Lapse Slow Motion นะครับ ก็จะมีมาให้หมดเลย ส่วนกล้องหน้านั้นจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อเลยครับ
สำหรับกล้องหน้านะครับ ก็จะมีโหมดต่างๆมาให้ค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมดของการถ่ายภาพปกตินะครับ โหมด Pro นั้นจะเป็นกล้องหลังอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าสมมุติว่าจะเป็นการถ่ายวิดีโอปกตินั้น สามารถที่จะใช้กล้องหน้าได้เช่นเดียวกันนะครับ นอกจากนี้ยังมีโหมดบุคคลนะครับ ที่สามารถจะปรับเรื่องของความฟุ้งฟิ้งหรือเลือกฟิลเตอร์ได้อัตโนมัติแบบนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกมือถือตัวหนึ่งที่มีคุณสมบัติที่เรียกได้ว่าครบครันเลย แต่ภาพออกมานั้นจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ
ภาพตัวอย่างของมือถือ Redmi Note 10 นะครับ ก็รองรับการถ่ายภาพได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น Ultra Wide นะครับ ระยะ 1 เท่าถือว่าเป็นระยะที่ดีที่สุด แต่ว่าถ้าอยากจะซูมก็สามารถที่จะซูมได้ในระยะ 2 เท่านะครับ จนไปถึงระยะ 10 เท่า ที่บอกเลยว่าถ้าคุณได้เห็นภาพต่อไปนี้นะครับ ก็คงบอกว่าเฮ้ยระยะ 10 เท่าก็ถือว่า not bad อยู่นะครับสำหรับมือถือแบบนี้ก็ยังให้ความคมชัดอยู่ในเรื่องของวัตถุนะครับ แล้วก็ยังมี AI นะครับช่วยในการปรับซีนให้สามารถถ่ายภาพได้ไม่ว่าจะเป็น พระอาทิตย์ตกหรือพระอาทิตย์ขึ้นทำให้สีสันของภาพนั้นดูจัดจ้านมากอย่างที่คุณเห็น นอกจากนี้ยังมีเลนส์ macro แล้วก็มีโหมดในการถ่ายภาพอาหารที่เรียกได้ว่าสวยงามมากๆนะครับ ก็คือเช่นอันนี้เป็นเลนส์ macro มันก็จะเข้าใกล้ได้มากขึ้น แล้วก็ยังมี สีสันนะครับในการเก็บรายละเอียดที่ค่อนข้างคมชัด ส่วนภาพกลางคืนนั้น จากที่เห็น 2 ภาพนี้นะครับ ภาพซ้ายจะไม่ได้เปิดโหมด night นะครับ ภาพขวาเปิดโหมด night สังเกตว่าการเก็บรายละเอียดนั้นแตกต่างกัน ดังนั้นเนี่ยการเปิดโหมด night ก็จะเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับในการเก็บรายละเอียดของภาพที่เรียกได้ว่าค่อนข้างสวยงาม ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพวิวหรือว่าบุคคลอย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ทิ้งท้ายภาพแมวนิดๆหน่อยๆ แล้วก็กล้องหน้าของมันนะครับความละเอียด 13 ล้านพิกเซล แต่ก็ยังเก็บรายละเอียดได้ดี แล้วก็มีโหมด Portrait มาให้ ที่นี่มาดูเรื่องของวิดีโอนะครับ อันนี้เป็นวิดีโอสำหรับการถ่ายภาพกลางคืนนะครับ ก็ผมได้ลอง rolling ดูปรากฏว่า เอ้ย มันก็ทำได้ดีนะ แล้วก็ต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของการซูม สามารถซูมได้สูงสุดถึง 6 เท่าด้วยเลนส์หลักนะครับ ระยะ 1 เท่า แต่ว่าถ้าเป็น ultra wide ก็จะซูมได้เหมือนกันนะครับ แต่ได้ 2 เท่า ดังนั้นเนี่ย ข้อดีของมือถือตัวนี้ก็คือกล้องทุกตัวสามารถถ่ายวิดีโอได้โดยเฉพาะกล้องของ macro แล้วก็นี้ก็จะเป็นการซูมอีกแบบหนึ่ง ถ้าสมมติลองติดตามวัตถุเนี่ย ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ส่วนการถ่ายวิดีโออาหาร แล้วก็การถ่ายเน้นเรื่องของสีสันสดใส ก็ยังคงทำได้ดีอยู่เช่นเคยครับ
อันนี้เป็นการทดสอบวิดีโอกล้องหน้านะครับของ Redmi Note 10 ในการถ่ายวิดีโอนะครับ ภาพออกมาก็จะ มีลักษณะที่สีสันแบบมาเต็มมากนะครับ สดใสแล้วก็การเก็บรายละเอียดค่อนข้างที่จะดี
ทดลองถ่ายนะครับ อันนี้จาก Redmi Note 10 นะครับ ก็ภาพเวลากลางคืนวิดีโอก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ครับ ถือว่าค่อนข้างที่จะสว่างดีใช้ได้ แล้วก็ถ้ามีแสงนะครับ ข้างหลังจะมืดก็คือแสงเยอะแบบนี้เนี่ยข้างหลังก็จะมืดลงไปเรื่อยๆครับ
สำหรับโปรแกรมในการ test speed ของเครื่องนะครับ มือถือรุ่นนี้ก็ใช้ศักยภาพของมันได้เต็มที่ผ่านโปรแกรมชื่อว่า AnTuTu อยู่ที่ 238,019 คะแนนนะครับ ส่วน Geekbench นั้นพยายามดันที่สุดแล้วนะครับ ก็ดันได้แค่นี้ครับ 535 คะแนนสำหรับ Single Core แล้วก็ 1,391 สำหรับ Multi Core ครับ
สำหรับสเปคนะครับ อันนี้ก็คือสเปคของ Redmi Note 10 นะครับ รุ่นที่ผมได้รับรีวิวก็คือ RAM 6 ROM 128 แต่จะมีรุ่น RAM 4 ROM 64 ให้เลือกอีกตัวหนึ่งด้วยครับ
สำหรับในเรื่องของการทดสอบเล่นเกมนะครับ ผมได้ใช้เกม Asphalt 9 Legend นะครับ แน่นอนว่ามันก็เป็นเกมที่มีประสิทธิภาพในการเล่นที่ดีนะครับ แล้วก็ภาพออกมานั้นก็ถือว่าค่อนข้างสวยงาม นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเกมที่มีกราฟิกที่มากกว่านั้นอาจจะต้องทำใจว่ามันจะกระตุกนะครับ อย่างเช่นเกมดังต่อไปนี้นั่นก็คือเกม Genshin Impact นะครับ
โดยภาพที่ออกมาสำหรับเกม Genshin Impact นะครับ ก็ต้องทำใจไว้เรื่องหนึ่ง ถ้าสมมติมีการอัดหน้าจอนะครับ มันก็จะกระตุกพอสมควร แต่ว่าเมื่อผมได้ทดลองเล่นจริง ๆ แล้วอ่ะ มันกลับไม่ได้กระตุกอะไรมากมายอย่างที่คิดนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งนะครับ ที่สามารถเล่นในมือถือเครื่องนี้ได้
การเชื่อมต่อต่างๆของมือถือรุ่นนี้นะครับ ก็รองรับทั้ง Wi-Fi นะครับ 802.11 AC คือมาตรฐานสูงสุดของเครื่องนี้ รองรับเวอร์ชันของ Bluetooth อยู่ที่ 5.1 นะครับ แล้วก็ยังรองรับ 4G แบบ Dual SIM ดังนั้นเนี่ยการทดสอบ 4G ของเรานะครับ เนื่องจากของเราอยู่พื้นที่ที่จำกัดมากๆนะครับ ความเร็วในการ test 4G ของเรานั้นก็อยู่ราวๆประมาณนี้นะครับ ก็ถามว่าพอเพียงไหมสำหรับในพื้นที่ที่เราไปนะครับ นั่นก็คือจังหวัดกาญจนบุรีที่เราถ่ายรีวิวอยู่นี้นะครับ ก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะครับสำหรับมือถือตัวนี้นะฮะแต่ถ้าสมมติเราไปในเขตเมืองเนี่ยความเร็วของมันก็จะสูงขึ้นนั่นเองครับ
เอาละครับ ตอนนี้ผมได้ใช้มือถือ Redmi Note 10 นะครับ รุ่นปกติมาสักระยะหนึ่งนะครับ ก็พบว่าแบตเตอรี่ของมันนั้นมีความทนทานอยู่พอสมควรเลยนะครับ มันก็จะมีโหมดต่างๆที่คอยทำให้มันสามารถใช้งานได้นานนะครับ ก็คือทั้งตัวของประหยัดแบตเตอรี่แบบ Ultra และแบบปกตินะครับ มีสถิตินะครับบอกมาเป็นกราฟแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ยังมี บอกเกี่ยวกับเรื่องของแอปพลิเคชันอะไรต่างๆค่อนข้างครบสามารถตั้งเวลาเปิดปิดได้ด้วย นอกจากนี้นะครับก็ยังมีการตั้งค่าอื่นๆอีกมากมายนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการแจ้งเตือนการกินไฟเกินก็มีเช่นเดียวกันนะครับ เห็นแบบนี้แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า PC Mark ทำได้เท่าไหร่ครับ
ส่วนโปรแกรมชื่อว่า PC Mark นะครับที่เราได้ทดสอบนะครับก็อยู่ได้ 16 ชั่วโมง 8 นาทีนะครับถือว่าแบตเตอรี่ของ Redmi Note 10 ทนมากๆเลยทีเดียวนะครับ เนี่ยครับเพราะว่าโปรแกรมนี้จะมีการรัน benchmark ของกราฟิกตลอดเวลานะครับมันก็จะส่งผลให้แบตเตอรี่ของมันนั้นค่อนข้างที่จะใช้งานพอสมควรเลยแต่ถามว่า 16 ชั่วโมงถือว่านานไหมนานมากครับ ส่วนที่ชาร์จของ Redmi Note 10 นะครับก็เป็น USB Type C นะครับเมื่อเราเสียบเข้าไปแล้วมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ มันจะขึ้นว่า Mi Turbo Charge นะครับก็จะเข้ากำลังสูงสุดของมันอยู่ที่ 33 วัตต์นั่นเองครับ ก็ถือว่าเป็นอะแดปเตอร์ที่มีการออกแบบเพื่อการชาร์จด่วนที่ค่อนข้างดีและมีประสิทธิภาพครับ นอกจากนี้นะครับในส่วนของ Setting ก็จะมีรายงานว่าแบตเตอรี่นั้นจะใช้เวลาชาร์จเต็มเท่าไหร่นะครับซึ่งอันนี้จะใช้เวลาชาร์จเต็มเร็วมากครับ 24 นาทีก็เต็มแล้วครับ
เอาละครับตอนนี้เราได้เห็นประสิทธิภาพและก็ ฟีเจอร์ทั้งหมดของทาง Redmi Note 10 กันแล้วนะครับเรามาสรุปกันดีกว่าครับว่ามือถือรุ่นนี้เป็นอย่างไรเท่าที่ได้ทดลองเจ้ามือถือตัวนี้นะครับก็พูดเลยว่าเฟิร์มแวร์ของมันนั้นมีความสมบูรณ์ระดับหนึ่งนะครับเพราะว่ามันสามารถที่จะถ่ายภาพได้ค่อนข้างที่จะดีใช้ได้อยู่ระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ในเรื่องของการเล่นเกมยอมรับว่ามัน ไม่ได้ตอบสนองกับเกม Genshin Impact มากแต่ว่าเกมอื่นๆอย่าง Asphalt 9 Legend ก็ยังคงทำได้ดีอยู่นะครับ รวมไปถึงในเรื่องของแบตเตอรี่ที่เรียกได้ว่าตอนนี้คือผมใช้งานจริงๆนะครับก็ยังไม่หมดเลยนะครับเหลือประมาณ 38% ก็เกือบ2วันแล้วนะครับก็ถือว่าอึดใช้ได้กับราคาของมันนะครับอยู่ที่ 4,999 บาทนี่คือเริ่มต้นแต่ว่าถ้าสมมติเป็นรุ่นสเปคที่เรารีวิวนะครับที่เป็น RAM 6 GB ROM 128 GB นะครับก็อยู่ที่ราวๆประมาณ 5,999 บาทนะครับก็สามารถที่จะไปจับจองเป็นเจ้าของแล้วก็ไปเล่นตัวจริงได้ที่ช็อปของมี่นะครับได้แล้ววันนี้นะครับสำหรับ Clip Review วันนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงนี้ก่อนนะครับพบกันใหม่กับ Clip Review ในครั้งหน้าจะเป็นเรื่องราวในนั้นรอติดตามรับชมนะครับแล้วก็ถ้าเกิดสมมติผมพูดชื่อ เซี่ยวหมี่ผิดอีกนี่ก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าบางทีก็อาจจะเผลอเลอไปนิดหนึ่งนะครับ แบบความเคยชินกันนะ ประมาณนั้นนะครับโอเคขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับรวมถึงใน facebook.com/bigglifebox ครับ